วันนี้พามาแนวใหม่นะจ๊ะ Temple นะจ๊ะวัด ดูวิวซะก่อน เลิศเลิศนี่ชื่อวัดเขาตะแบกนะครับ อันนี้เป็นวิวจากด้านล่างนะครับผมโบโบข้างหลังเนี่ยนะคะ ให้ขอพรนะฮะปลูกเอาไว้นะ เยอะมาก นู่นเลยนะครับสกายวอล์กนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะใช้เวลากี่นาทีในการเดินขึ้นไปนะครับผม หลังจากเดินขึ้นไปนะฮะ เตรียมพร้อมเดินข้ามสกายวอล์กนะฮะ ก็ต้องใส่ถุงเท้า หุ้มรองเท้าไว้แบบนี้เลยนะครับผม มาอยู่ตรงนี้จริงๆนะฮะ วิวเวิลสวยอะไรไม่สนแล้วนะคะ เพราะว่าข้างหลังนะคะ ไม่กล้าเดินนะครับ นี่นะครับวิวด้านบนนะครับ สวยแต่ชั่วโมงนั้นนะฮะ ไม่กล้าเดินนะครับผมก็เลยถ่ายได้แค่ภาพมาให้ชมแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตอนเดินกลับแล้วนะครับ เดินลงเขานะฮะ เส้นทางก็ร่มรื่นแบบนี้เลยนะครับ ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวัดเขาตะแบกสำเร็จนะฮะคำแนะนำก็คือสุขภาพร่างกายจะต้องแข็งแรงนะฮะหนทางไม่ได้ยากลำบากนะคะสะอาดสะอ้านร่มรื่น แต่ว่ามันชันมากแล้วก็ใช้แรงเยอะนะฮะข้อเข่าข้อขาไม่ดีนอนน้อยอะไรพวกนี้ไม่ได้นะฮะทั้งขึ้นและลงแล้วก็สกายวอล์กนี่ก็เสียวมากนะฮะผู้สูงอายุก็ต้องระมัดระวังนะครับ เด็กเล็ก ๆ ก็ต้องอยู่ในความดูแลนะฮะก็ฝากเอาไว้นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะสกายวอล์กในเมืองไทยก็ไม่ได้มีหลายที่นะฮะ ที่นี่ก็คือหนึ่งในสกายวอล์กของเมืองไทยนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะครับผม